จริงๆบางบางอย่างเรียนรู้เนี่ยผ่านประสบการณ์มันสำคัญมากนะครับ
ครับ
ประสบการณ์เราอาจจะ <coughs> ประสบโดยตรงหรือเป็นบุคคลช่างสังเกต
ครับ
หรือเอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะเอ่อเรียนรู้จากบรรดาผู้ใหญ่ผู้มีประสบการณ์ชีวิตเนี่ยเขาจะมีอะไรที่เราลองไปฟังดูให้ดีนะฮะ
อืม เออ
บรรดาผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีอะไรบางอย่างแม้ว่าบางคนอาจจะเรียบเรียงดีไม่ดีเนี่ยแล้วแต่แต่เราไปลองดูไปสังเกตคำพูดแล้วผมว่าเชื่อว่า ยิ่งอายุมากเท่าไหร่เนี่ยความ สุกงอมของความรู้และประสบการณ์จะมากเท่านั้นเพราะเขาอะไรฮะ เพราะความรู้เนี่ยบอกแล้วมันเกิดจากธรรมชาติกฎธรรมชาติที่เราวางเอาไว้ใช่ไหมฮะผู้ใหญ่เนี่ยเขาผ่านการทดลองเห็นแล้วเห็นกรณีแล้วเล่าแล้วเล่าแล้ว
อืม
พอมาออกแบบนี้เนี่ยใช่มันจะมาแบบนี้แหละถ้าคุณทำแบบนี้นะมันจะเกิดแบบนี้
อืม
มันเป็นความรู้ที่เขาเนี่ยไปพบเจอธรรมชาติกฎธรรมชาติที่เราวางเอาไว้ซึ่งบางทีเนี่ยคนอาวุโสน้อยกว่าเนี่ยอาจจะ ได้รับสิ่งเหล่านี้เนี่ยน้อยกว่า ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับจากผู้ใหญ่มาอีกทีหนึ่งหรือว่าไปไม่ไปอ่านเอออะไรต่างๆที่มันเพิ่มเติมตรงนี้มาอีกทีหนึ่งเขาอาจจะได้รับน้อยกว่าแต่ผู้ใหญ่เนี่ยคือยิ่งอาวุโสความสุกงอมมากเท่าไหร่ทำไมอิสลามหนึ่งจึงเอาใจใส่เช่น การมีอายุสี่สิบปีเนี่ย
ฮะ
ฟะลัมวะลัมเอ่ออะไรนะฮัตตาอิซาบะละกะอะชุดดะฮูวะบะละกะอัรบะอีนะซะนะ
ฮะ
จนกระทั่งเมื่ออายุเนี่ยถึงวัยฉกรรจ์อันนี้อาจจะเป็นวัยรุ่นนะวะบะละกะอัรบะอีนะซะนะแล้วอายุบรรลุสู่สี่สิบปีเลขนี้เนี่ยเป็นเลขพิเศษนะฮะสี่สิบปีเนี่ยตามหลักการศาสนาเนี่ยเป็นอายุที่ ที่เหมาะสมหรือว่าที่มีสติปัญญาที่สุกงอมประสบการณ์ที่สมบูรณ์ แน่นอนว่าการที่อัลลอฮ์เลือกให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนบีเอ่อหลายๆท่านนะครับได้เป็นนบีและรอซูลในช่วงอายุนี้เนี่ยอายุนี้ต้องมีความหมาย
ครับ
ทำไมฮะเนื่องจากประสบการณ์ในช่วงเวลาอดีตเนี่ยจนสั่งสมมาถึงปัจจุบันเนี่ยโอ้ยมันคือทำให้รู้กฎธรรมชาติที่เราวางเอาไว้ในอย่างสมบูรณ์ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยการที่จะบริหารจัดการคนในช่วงนั้นเนี่ยมันจึงเอ่อมันจึงสุกงอมและสามารถจะถ่ายทอดอะไรได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ
ครับ